สิทธิ คำสร้อยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
น้องครับน้องครับทำไมพูดตะกุกตะกัก
อ่าคือน้องเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆ ขอบคุณมากนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
อีกหนึ่งสาว
สวัสดีค่ะลีอาดารินนะคะ จากที่เคยชื่อเลียดาริน
อะไรนะอะไรนะเลีย
ลีอา
เลียอา
เออแต่ถ้าพูดสั้นๆลีเลีย
เอ่อ
อ๋อลีอา อ๋อคิดว่าเลียอา
เอ่อ
ลีอาดาริน ไม่ไม่ขอคำขอคำว่าขอคำว่าอาให้มันมีอารมณ์ เออ
เลีย
เออ
วันหลังหนูต้องพูดอย่างนี้นะ
น้องลี
ดาริน
น้องลีอาดารินนะคะลอลิงสระอีออ่างสระอาค่ะลีอาดารินค่ะ
อ่า
ก็เป็นนักร้องน้องใหม่จากค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจด้วยค่ะ
สวยๆกับสวยๆกับสวยๆเฮ้ยหลุดเฟรมหลุดเฟรมหลุดเฟรมมาถึงอีกหนึ่งสาวนะฮะรู้สึกว่ามาอยู่ค่ายนี้รู้สึกมีความสุขมากๆเลย
สวัสดีค่ะ
ก็สัมภาษณ์ไปแล้วสัมภาษณ์ไปแล้วโอ้
สวัสดีค่ะ น้องยิ้ม สุทธิดาค่ะ ศิลปินจากค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์
เนี่ย
ข้ามหนูข้ามหนูไปเถอะเมื่อกี้มันนานมาก
โอ้ เธอพูดไปเยอะแล้ว
ไม่
เออ
เราเล่นตัวเองเราเล่น ชัวร์นี่เหมือนจะ
ใช่ มาให้คนที่เป็นงานเป็นการที่สุด ครับป๋าครับ
อ๋อ
ป๋าเป็นยังไงบ้างกับพี่ช้างในการเปิดคลื่นใหม่ในครั้งนี้
ผมว่าเป็น เป็นเรื่องดีที่ที่ที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าคลื่นคลื่นภาษาอีสานนี่จะจะไม่ค่อยมี ส่วนมาก เอฟ เอ็ม จะสวัสดีครับพบกันอีกแล้วขณะนี้พบกับคุณกันไปเป็นประจำเป็นประจำแต่ทีนี้จะได้ยินคำว่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เจอกันอีกแล้วครับ ม่วนหลาย ม่วนหลายครับ อีสานเรดิโอเน็ตเวิร์คมาพบกันอีกแล้ว ต่อไปนี้จะได้ยินแบบนี้
สามพัน